ยะโฮสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Utopia Origin นะ วันนี้อัปเดตมาเกาะใหม่มานะคะ ภาพสวยขึ้นเยอะนะ แต่ก็ค้างๆอยู่นิดนึง มาดูซิ ดูที่มีอะไรมาใหม่บ้าง เมื่อวานไม่ได้ล็อกอิน อันนี้ โอเค โอเค เฮ้ย จริงต้องสุ่มเกลือก่อนแล้วปะ quest อาหารก็มา ดีจังชีวิต แต่อยากสุ่มเกลือ สุ่มเกลือก่อนได้ไหม จัดไป ชวิง ให้มันได้อย่างนี้ สุดยอดไปเลย เอ้ย ได้รถมาด้วยอะ ตุ๊กตุ๊ก <laughs> มอไซค์ครับ อะไรวะ มันคือ เมื่อกี้แบบๆสวัสดีคุณแบ็ค เขาชื่ออะไรไม่รู้แต่ตั้งชื่อให้เขาคุณแบ็คแล้วกันนะฮะ คนในเผ่า คนในเผ่า ตอนไปเรือก็ไปเรือเขาเนี่ยแหละ แล้วก็ อ๋อ ไอ้นั่น อ๋อ เรือทองเด้งเข้าบ้านแล้ว <laughs> อ๋อ ของเด้งเข้า อ๋อ ถ้าเรือทองเด้งก็คือของที่วางก็คือเด้งเข้าหมดเลยเหรอ วาย อะไรครับเนี่ย ทำไมมีเสาที่เรายังไม่ได้เปิดอ่ะ เสาใหม่เหรอ อ้าว งงแป๊บ แล้วเกาะใหม่มันอยู่ตรงไหนวะ จึบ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  อยู่พี่ โอ้โห อยู่นี่เลยนะ ก็วาร์ปมานี่แล้วก็ไปนี่ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่แหละ นี่ไง เฮ้ย น่ารัก <laughs> เดี๋ยวขี่พี่หัวได้ไหมดีกว่า มีน้ำมันไหม ปุดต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 ุด เฮ้ย ไม่มีน้ำมันเหรอ ชิบหาย ต้องใช้น้ำมัน แล้วดังน่ารักเลย <laughs> ยังเจ็ม แต่กูเกลียดหัวตัวเองมากเลยแม่ ต้องเอาน้ำมันใส่ใช่ปะ เชื้อเพลิง ใช่ ไม่มีเชื้อเพลิง ไม่นะ เก็บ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  มันคืออะไรอะตรงเนี้ย เขาขึ้นไปเบิ่งมึงดู
ตอนนี้กูหาเสาไม่เจอ
แล้วก็ตุ๊กแกมีเยอะแยะ เฮ้ย อะไรวะนะ
เสาไม่มี
<laughs>
เอ้า มาถึงเสาแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ยอยู่ตรงเสาแต่ว่าเสา
ฉันนมบอกสาวอยู่ <laughs> แล้วตุ๊กแกใครมาอยู่บนนี้วะเนี่ย โอ้โห ลามดีมเชียว เฮ้ย
เอ้ย
เดี๋ยวกูเห็นประตูอะไรแวบๆ
อ้าว
เดี๋ยวนะ ชานมบอกว่า เสามันอยู่ใต้น้ำไม่ใช่เหรอ
ลงไปยังไงล่ะเนี่ย
ไม่รู้ เอาแล้วหาวิธีเปิดเสาแล้ว
ก็ลงไป
แล้วไอ้ตรงนี้คืออะไรอะประตูมิติเลย เฮ้ยมีคนในเผาด้วยอะใครวะอย่าบอกนะที่เปิดบอส ไม่จริงใช่ไหม
หรือว่ามันต้องไปมิติตรงนั้นก่อนเหรอหรือถึงจะลงมาใต้น้ำได้เนี่ย
อ๋อไม่เสาอยู่นี่ <laughs> แกเปิดตรงแผนที่อ่ะแล้วเห็นไอ้ม่วงๆนั่นไหมไอ้ที่มันเป็นม่วงๆเหลื่อมๆอ่ะเหลื่อมๆอาจารย์
ฮะ อ่ะฮะ
เสาอยู่ตรงนั้นแหละเพื่อน <laughs> ของที่ต้องเอามาใช้เปิดเสาก็จะเป็นเหมือนที่แกพูดจริงด้วย นี่ไง เปิด ชวิง อัญเชิญ เรียบร้อย ไม่ได้ EXP เหรอ เปิดเรียบร้อยเอาวาร์ปไปได้เลยจังหวะนี้ เกินปุยมุย ฉันอยู่บนดวงจันทร์ แกเดินมาตรงม่วงๆอ่ะเพื่อนอ๋อแมงลูกเล่นเยอะใจด้วย มันจะมีเสาหินชี้ม่วงๆลอยๆอยู่อะ
อ่าฮะ
อะไรจุดม่วงๆนี่คืออะไรวะเนี่ยงงจัด พี่น่ารักอะ เฮ้ยมีแมงกะเบี้ยด้วย เดี๋ยวกูนั่งรอมึงหน้าวาร์ปดีกว่าเฮ้ย เฮ้ยมีคนเฮ้ยกู เรือเหาะขึ้นมาได้ด้วย
ว่าไงนะ
มันไม่ได้อยู่ใต้น้ำมันอยู่บนฟ้า
ไม่มีของเข้าไปไม่ได้
อ้าว มึงรออยู่นั่นก่อน
มันต้องไปฟาร์มของก่อน
อยู่นั่นก่อนอยู่นั่นก่อนเดี๋ยวกูไปหา มันวาร์ปกลับได้ปะวะ ตรงนี้ เอ้าไม่ได้ด้วยนะ น่ะเรือพี่จีนนะเห็นไหม แป ไปไหนดีล่ะขึ้นทางเทิง ว่าแต่
นี่ก็
เฮ้ยหีบอยู่ข้างล่างว่ะ ดึงดึงไม่ อ้าว กูลอยได้กูลอยได้กูลอยได้ อ้าวกูลื่นอ้าวน้ำ อ้าว เอ้า เอ้า ดึง ดึงอ่ะดึงดึงโอ้ กูไม่ต้องไปไหนแล้วเพื่อนเอ้ยกูดึงเล่นอยู่ตรงนี้แหละ
ตัวด้วย
อ้าวตกน้ำอีกแล้ว
อุ๊ยสวยมากตัวอะไรเนี่ย
บู กูขึ้นไม่ได้
แอะ
แมงกะพรุน
แมลงสาบมัน
กูตกเพื่อนกูตกกูขึ้นยังไงดีวะอ๋อขึ้นตัวนี้ก่อน แล้วกูเหยียบอะไรไม่ได้ด้วยโอ้ยชีวิต รันทดท่าล่ะ บินเอาก็ได้ดอกเว้ย กูเห็นอะไรแวบๆตรงนั้นนะ จริงๆนะ อะไรวะ
เรซินอันใหม่สวยมาก
เฮ้ยอย่างสวย เพื่อนเราแยกกันสักพักนะ
เออไปไหน
เอาเชี่ยกูไม่ได้เอาที่ขุดมาโอ้โหชีวิตรันทดจัด ต้องว้าวกลับบ้านเดี๋ยวไม่นะ กลับอีกรอบก็ได้วะกูไปไว้ไหนวะเนี่ย ที่ขุดกับขวานเอาไว้ไหนก็ไม่รู้อะ แต่ต้นไม้สวยมากเลย มันต้องมีที่ที่มันเยอะกว่านี้คืออะไรอ่ะฉันสงสัยจังเลยขอยิงสักแป๊กได้ไหม
ใช่
เฮ้ยยิงได้ เฮ้ยยิงได้ ลงมาหากูแล้วอุ้ยมันตายแล้วไม่นะกูฆ่าอะไรตาย เอาตูดลง นี่คืออะไรอ่ะมันคืออะไรไม่รู้แตกๆ ไม่รู้เพื่อนกูไปถึงไหนแล้ววะนะ เฮ้ย อ๋อลดทีละ10เหรอได้อยู่
โอ้โห
เปงเปง เออสวยจริงว่ะเพื่อนสวยจริงไม่ติงนาง star อะไร stardust แร่ stardust จ้ะหรือเปล่าอ่านถูกบ่ อ่านถูกอยู่บ่ สีโคตรสวย ใครไม่ขุดหนูขุดนะคะ <laughs> ใครไม่ขุดหนูขุดก่อนนะคะ มีของใหม่ให้ฟาร์มแล้วเว้ย ต้นไม้อะ เย้ได้อะไรวะ เออว่ะเพื่อน
อะ
อะไรเนี่ย fuzzing resin เหรออะไรคือ fuzzing วะ อ่านถูกไหมเนี่ยอ่านไม่ถูกหรอก มันอ่านว่ายังไงอ่านให้ด้วยนะคะทุกท่านขอบคุณค่ะ <laughs> แมงกระเบื้อเพื่อน กูตีแล้วมันได้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ แล้วสัตว์
ตีไปแล้วสินะ
<laughs> ฉันไม่ผิดนะ เฮ้ยเขาตีนั่นเฮ้ยขอแจมได้ด้วยเปล่าแก๊งนั้นอ่ะขอแจมด้วยอยากรู้ว่าตีแล้วได้อะไร เฮ้ยตุยอ้าวตุยเย่แล้วกูจะตีรอดไหมนี่ ไม่ลองก็ไม่รู้นะฮะ โป๊ะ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 อ้าวเลือดมันไม่ขึ้นว่ะ อ้าวตายแล้ว เลือดไม่ขึ้นแต่ตายแล้วอ้าวกูตีตายหมดเลย อ๋อมันได้เหมือนกันนี่นา เนี่ยได้เหมือนกันเลย เพื่อนเลาะถึงไหนแล้วจ๊ะ เฮ้ยหีบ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 
เสียงอะไรแปลกๆมาไปเลย
หีบ <laughs> หีบมากมายหลายหีบ ไปยังไงวะ เล็งดีๆฮึบ ไอ้ล่วงล่วงไอ้ชิบหายล่วง ดึง ล่วงล่วงโบะเออพอดีแล้วเว้ย หีบอุ้ยตีสองทีแตกเหรอสุดยอดอุ้ย หีบของดีโอเคจำไว้แล้วข้างล่างนั่นคืออะไร เออว่ะ เออว่ะ ก็ได้อยู่นะ เออปีนขึ้นปีนขึ้นไปลูก โอ้ยแมงกระเบื้อข้างล่างเต็มเลย อันนี้หีบไปอะไรอ่ะ เฮ้ยเพื่อน อ๋อโอ้ยพวกแปนแบบว่า เฮ้ยฟาร์มแป๊บ เฮ้ย อ้าวกูบักโนชิบหายละ ยิงนกกับเพื่อนยิงนก
แม่ตอนนั้นเยอะอยู่นะ
นี่ เฮ้ยยิงนกอันนี้ได้แร่ด้วยว่ะเพื่อน ได้ stardust ด้วย โอ้เล็งยิงไม่โดน แมงกระเบื้อคิกซี่ เฮ้ยทำไมกูยิงไม่โดนใกล้ๆแค่เนี้ย เออโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วไว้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 
เพราะว่า ใช้อะไรบินแล้วมัน ช้ามาก
เอ๊ะ
หลักความเร็วเราลดลง
โอ้แมงกระเบื้อเพียบเลย เอา เฮ้ยผิดทาง เฮ้ยอะไรนั่นน่ะ อะไรไอ้ลูกโป่งนี่คืออะไร เอาละหาเรื่องเยอะกู <laughs> ลูกโป่งนี่คืออะไรอ่ะ เหมือนดอกบัวแต่ก็เหมือนลูกโป่ง เอ้ยตีได้ด้วย ต้นไม้เหรอ อ่ะลองแทะดูดิว่าจะได้อะไร ได้ก้อนรูปเหมือนโลกนะนี่ เฮ้ยสวยอะเหมือนพระจันทร์เลย แทะแทะแทะ อาวุธตีแม่ง พอใช้อย่างอื่นตีไม่ผ่านพออาวุธตีอะผ่าน งงแป๊บ ไปบินขึ้นต่อ แสงที่เรืองรองนี้คืออะไร สวัสดีเพื่อน <laughs> เฮ้ยเพื่อนกูอยู่ฝั่งนู้นเนาะ โอ้ยบังคับยากเหลือเกิน นกอีก๋อยกูเนี่ยมันบังคับยากมาก แล้วแร่หินเพียบ มันมีที่อื่นบ้างไหม ตรงนั้นก็ หีบมันแล้วก็แม่กระเบื้องแล้วก็หีบ แล้วอันนี้คือ อะไรอะ ตีได้ไหมตีไม่ได้มันใหญ่เกินไป ใช่ปะ กูจะพลาดฟาดทุกอย่างไม่ได้นะ ปิ้ว ว้าว แม่น้ำโคตรสวยเลย โอ้ยแม่น้ำสวยมากน้ำไหลออกจากพระจันทร์ อันนั้นคือ ตัวอะไรวะ อ๋อก็ตัวที่เราฆ่าไปแล้วยังไงอะ ไปดูแม่น้ำดีกว่าโอ้ยแม่น้ำสวยมาก ลงไปจุ่มสักนิดได้ไหมจุ่มได้หรือเปล่า อยากรู้จังว่าตกปลาตรงนี้เราจะได้อะไร สีม่วงๆแต่เราเห็นสีม่วงๆอันหนึ่งอยู่ตรงนู้นเลยนะ เนี่ย เชือบจุ่ม เฮ้ยจุ่มได้ พี่จีนยืนเซเวว้าวทวนนี่ว่ะ เฮ้ยสวยจังเฮ้ยเบรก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  โอ้ อย่าบอกว่าที่เปิดบอสเหรอ กูต้องใช้อะไรเนี่ย สีทองซะด้วย สาวบอสปะเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลย มันใช่ที่ตกปลาไหมนี่ เกินปุยมุ้ยอ่ะ มาดู ว่าจะตกได้อะไร เออรอนานอยู่นะมันจะมีอะไรติดไหมเนี่ย ฮะ เดี๋ยวได้หินจริงดิ แก้วมังกรเหรอ เซฟพิกัดไว้แป๊บมันคืออะไรวะ หรือว่าหินแร่ มันคืออะไรอะเพื่อนมึงเคยเห็นปะ ไปแล้วเพื่อนกูบินไปแล้ว บินหนีไปแล้ว เฮ้ยไอตัวนี้ก็น่ารักว่ะ ตีดู เหมือนหนูเลยอะ ไม่มีเลือดขึ้นนะ อ๋อตัวเวล50ดูดิตีแล้วได้อะไร ก็เหมือนเดิม ก็เหมือนเดิม แล้วได้อันนี้ด้วยคืออะไรก็ไม่รู้ มันคืออะไร แล้วตรงนั้นคือ มันมีดอกเห็ดน้อยๆด้วยว่ะเพื่อน นี่ เฮ้ยแถวนี้มีเห็ด ดึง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  มันก็เอ้ยกัดสิ เอ้าล่วงลงมาด้วยเฉยเลย ดอกอะไรอะเก็บ ได้ไหม มันเก็บไม่ได้เหรอ อุ้ยแข็งเป๊ก แล้ว แข็งเป๊กแข็งปาก อุ้ย ดาวกระจาย เยอะจังเลยแต่ละอย่าง แต่ฝั่งนู้นเห็นของแปลกๆด้วย เอาครับเอาเราฟาร์มทุกอย่างที่ขวางหน้า แม้กระทั่งคริสตัลดอกไม้อย่าบอกนะว่ากล่องโอ้ตายแล้วกูตีชั้นไหนแตกนี่ มันลดบ้างไหมนี่ สตาร์เดบล็อก เอาพี่จีนมาช่วยตีเหรอคะ <laughs> เออชื่ออ้าว อาวุธตีเหรอ อ้าว เฮ้ยพี่จีนอย่างนี้ก็ได้เหรอ <laughs> เขามาเอาอาวุธตีทีเดียว อะไรอ่ะ อ๋อ เป็นชุด ค้างละ กูค้างละ มากระดึบกระดับเลย ไปไหนแล้วล่ะ ทำไม่ได้ เออ งั้นก็ไม่ทำแม่ง บุยบุย <laughs> ไปแล้ว อ๋อ มันต้องใช้อาวุธตี กล่องจากก่อนนี้ต้องใช้อาวุธตี แหม เราก็ทำไอ้นั่นตีแบบโป้งเลงโป้งเลงอยู่ตั้งนาน แม่งไม่แตกวะโถ่เอ้ย <laughs> กูจะบ้า กูจะรั่ว บงบง ขี่ฉลามซะด้วย อีปุ่ม <laughs> กูตามเขาเป็นเงาเลยเพื่อนถึงไหนแล้ว